สาธุ อธิษฐานอย่างสมหวัง
ขอให้เรามาลอยคู่กันแบบนี้ตลอดไป สาธุ
สาธุ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีวันลอยกระทงจ้า
สุขสันต์วันลอยกระทง วันนี้เราจะไป
ค่ำนี้
ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยสิ่ง
เอ็ดเองเด้นี่พี่น้อง
บดีไปกับแม่น้ำรับสิ่งดีๆเข้ามา
แม่นลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย
นี้เลย
กับมันเป็นประเพณีของประเทศไทยของเราวันลอยกระทงเนาะ
ใช่เป็นบ้านกระทง กระทงกระทง
2 ค่ำ 15 ค่ำเดือน 12
กระทงมะละกอ
พากันนั่งเอ็ดอยู่นี่
<laughs>
บังหุ่งเฮือนเฮาหลายหลาย
มะฮุ่งหลายได้สูตรมะละกอง่ายๆ
นี่ วันนี้จะพากันไปลอยกระทงซะก่อนครบรอบ20 ปี
20 ปีที่ลอยกระทงด้วยกัน
เออ
แล้วขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป โอ้ยถ้าสาวติ๊กบ่มาไปเก็บเห็ดนี่ก็เก็บที่ไหนเนาะยันบ่ได้ลอยยันนั่งเหงาอยู่หมู่นี้แหละ
<laughs>
สิงเสาอยู่นี่แหละเป็นคน
ก็ไปลอยกับลูกแหละ
ซึมเสา
แต่ติ๊กว่ายังอยู่เก็บเห็ดจนถึงวันหลังวันลอยกระทงจังมา
<laughs>
โอเคว่าโอ้ยบ่ได้ดอกยันเป็นโรคซึมเศร้าอยู่
ยังซึมเสาอยู่เสาตัวนี้แหละ
<laughs> เออโอเคสติ๊กสิไปลอยกระทงอยู่
<laughs> ครับ
เขาเอิ้นว่า ไอ ทางตำบลจัดเนาะ
ไฟ ไฟ
ตำบลแถวบ้านตำบลโพนบกนี่แหละ
พลบกไฟหลวงพลบกเขาเอิน
เป็นสถานที่ว่าเฮาให้เฮาลอยหั่นนะ
ทุกปีเนาะ
แม่นไปบัดนี้เฮาก็ไปลอยพี่น้องเด้ได้ไปลอยอยู่บอกให้มีคู่บ่มีคู่คอมเมนต์มาคุยกันแหน่เด้อไปลอยทางใดม่วนอยู่บ่ได้หยังกินแน่
แม่น ใช
ลักๆไปลอยกระทงเสร็จแล้วก็สิตามของกินนั่นแหละเนาะ
่ <laughs> ไปหาของกินด้วย
ไปหาของกิน ไปเอากับบัดนี้ สาธุ อธิษฐานอย่างสมหวัง
ขอให้เรามาลอยคู่กันแบบนี้ตลอดไป สาธุ
สาธุ ระวังตกน้ำเด้อ สวัสดียามเช้าจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้า
ยามเช้า
เมื่อคืนลอยกระทง ม่วนซื่นโฮเซล เทศกาลเฮาตื่นเช้ามาบอกเคนเสติ๊กพากันไปตลาดจ้ะกลับมาได้หยังแหน่บอกเคน
เยี่ยมเลย
หนึ่งในนั้นก็คือ
อุปกรณ์หากิน เอาอย่างกระมอง
กระม่อง บางที่อื่นกระม่องเนาะกระข่องก็อีกแบบแต่ว่ากระม่องมีงา เอาไว้ ไปหาอยู่หากินยกยอกยกยอปีนพาพี่น้องลุยน้ำ ได้อย่างแน่ เสื้อผ้า
ผ้าหมวก
ได้พริกมะเขือมาปลูกอีกแล้วถุงละ10 บาท
ของปุ๋ยละ
เอาออกมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งด้วยถุงละ10 บาทบ้านสติ๊กเป็นเพาะกล้าให้แบบนี้เด้อเขาก็เลือกเอา ต้นหน่อยต้นหลายโอ้ยมีแมงเขาดังสติ๊ก วันนี้วันเสาร์วันหวยออกขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน
งาม
เฮงๆรวยๆเด้อ นี่เด้ถุงละ10 บาท พริก
ถุงละ10 บาท
บ้านสติ๊กถุงละ10 บาท เราบ่ต้องไปเพาะเองกล้าเองเลย
มะเขือกันเลยครับ
10 บาท มะเขือเจ้าพระยามะเขือขาว
ขาว ตอนเย็นเขาเอาไปปลูก
แม่เอามาเลี้ยงไว้นี่ต้นไม้ที่สติ๊กเอามาจากกระบี่
เริ่มก่อน
ใส่กระถางไว้แล้วนี่ดิ เริ่มออกแทงยอดแล้วอันนี้ก็เริ่มแทงแล้ว
แค่นี้คือ
ได้อย่างอีก ได้หลายอย่างอยู่นะ
ของกิน
ของกิน ได้ข้าวปุ้นมื้อสติ๊กสิตำปูสู่ลูกกิน
เนาะเอาได้ยึด
แพ็คละ10 บาทข้าวปุ้นบ้านสติ๊กกะ
เอาคิดว่าอันใดยึด
ก็ไม่อย่างนั้นนะโอ้ไอ้บัวหิมะ
<laughs> มึงละ
ข้างหน้าเด้บัดนี้ ได้สาด
ของใช้ของน่ะ
พี่น้องเฮงท่วงอยู่สาดที่จริงสติ๊กมีแต่เอาไปปูเข่าเลย
ปูเข้าเบิดเลย
ได้สาดได้เสื้อได้เสื้อ ทำงานบอกเคน
ได้รองเท้าได้ถุงแยงโอ้
ได้รองเท้าบูท
ของหลาย
ได้รองเท้าบูท
นานออกตลาด
ได้ ด่างเขียว <laughs> ไม่แขวนเสื้อหมวกสติ๊กซื้อให้บอกเคนนี่ใส่ลองมึงดู ของใส่พี่น้องนี่ดิ ลายสติ๊กพุ่นลายพุ่น
อันเด็ด
นี่ บอกเคนได้ลายนี้ เอาไว้หลายๆหมวกค่ะสะดวกใส่อันใดเวลาเฮาซักมันแห้งบ่ทัน ของสติ๊กลายดอกลายดาวพุ่นแล้วเพีย
โอเค
แล้วก็เสื้อแขนยาว
เป็นยาวช่วงนี้เข้าหน้าแรงและแดดดีนะ
แม่เสื้อแขนหยกแขนยาวอันนั้นดิขนม เด้ ไปบัดนี้
ครับหมวกเป็นรถ
ถือแทบไม่รอด
นั่น
จักอย่างเป็นไม่อย่างอันนี้อันละ120เด้อพี่น้องนี่ค่ะบ้านสติ๊กถือว่าบ่แพงเด้อนี่
ไปออกตลาด
เอาก็แค่หาสายมามัดใส่ ไว้ไปลุยน้ำดิ
หาอยู่หากินเนาะ เดี๋ยวหาเมนู
ตัวเบาเลยเด้อค่ะเนาะ
เบาเลย
<laughs>
หาเมนูแซ่บๆกินนะบัดนี้มื้อนี้
วันเสาร์ลูกหยุดเรียนเนาะ
มาแซ่บน้ำกันพี่น้อง
เรียนจ้า
เมนูที่รอคอย ตำปู
ผักข้างบ้าน
ผู้
โหระพา
ที่หามาจากกระบี่
ปูดอง
ดอก จุดจวด
อันนี้เข่าเด้อ
เมนูวันหยุดจุดจวด
ลองท้องก่อน เอาไหม
เอาก่อน
พอไหม นี่เอาเด้อ
กล้ามใหญ่ๆนั่นเลยน้องดา
ปลาชิงชังทอด
สาวติ๊กดองน้ำปลามา
อืม มันติก็ได้อย่างมาบ่หลายปานนะ เดี๋ยวได้พวกนี้มา
ยังหวานคือเก่า
อืม
เนาะเนื้อยังแน่นคือเก่าเลย
แม่ อืม มีมือได้เลยเด้อ คุกคุกคุก บางอันมันอาจจะ บ่ได้ถึงน้ำตำหั่นนะ
<laughs> ราดเอาเนาะ
มาเอา
เห็นกล้ามปูนี่นะ
โรยเม็ดกระถินได้นี่นะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ
อืม
ตกใส่ถ้วยไปเลยเด้อ จะได้เอาไปจูบ
สาว
สาวรสกินมือรส กินแต่ครอบครัวเฮาดอกขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าบ่สุภาพเด้อเฮากินในครอบครัวเฮาเนาะ ถ้าเฮาไปกินกับหมู่เฮาก็บ่กินแบบนี้เนาะ
มันคือความแซ่บ
อืม แซ่บเลย
มันก็จะออกเค็ม
ดองน้ำปลา
ๆเค็มๆนัว
ก็ดีนะ ก็ดี
ๆกินหนามบ้าง กินไปกับซิเนมรถผ่านทางไป
อืมครับ
กระทงหลงทางไหมเมื่อคืน
<laughs> เป็นไงพี่น้องเป็นลอยกระทงม่วนและ งาน ใหญ่แบบ บ้านเรามีแต่งานเล็กๆเนาะงานในตำบล
มันเล็กๆในตำบล จัดสถานที่ไว้ให้คนลอย
แต่ว่ามีแต่ตำบลเฮานี่เล็ก ตำบลอื่นเขาก็ใหญ่อยู่
<laughs> อืม มีของกิน มาขายอยู่3-4 ร้าน
ต้องไปยืนเขา เด่นมวยทะเล
หมูมือทะเลเนาะ อย่างน้อยแต่มือทะเล
นะได้300ทะเล200
เออเดี๋ยวพาคนดูคนนึง
นะ
พายุปีนี้มันบ่หนาว
มันหนาว
ตกน้ำเนี่ยสั่นอยู่
ปีที่แล้วหนาวเนาะลม
ทุกปี หนาวทุกปีมันปี
อืม
ปีที่เราเปิดกระทงปุ๊บลมแน่เทียนนะยันแต่เทียนดับ ปีนี้บ่มีลมสักแอะ
มี อย่างน้อยบ้านเราชนะนำเขาแน่ต่อยมวยทะเลเมื่อคืนนะ
อืมบอก
อืม
ชนะ ไม่ได้200
อืม
คู่แรกชนะเลยลูก
บอก
อืม
เมื่อนายยังพันได้เบิ่งเด้ นะไปตามหลังเนาะ
อืม
เริ่มเด็กน้อยบ้านเราอยู่เลย
ข้าวปุ้นยังอีกเด้อ
ไปแพ็คนึง
อืม
อืมยังแพ็คนึง
เอามาคลุกใส่ดีแซ่บ
อืม
หนูละปลานี่ก็ปลูกเพื่อเดียว
ใส่ ใส่พริกหน่อยแล้วเนี่ยเพราะว่าการกินปูมันได้จูบได้ดูด
พี่เพชร
ปลามันคือเปิด
อีซบ
อืมแต่ปลานี่ยังเผ็ดอยู่ นี่เผ็ดนี่
คือแบบ
เฮ้ย
อืม
เผ็ดเข่าเนาะ
ปลาไปกี่ชอบ
อืม กินทีหลังก็แซ่บคือเก่าเนาะนะเนาะ ว่าไปกิน สดๆเองแล้วโอ้ยยันโนดากินเมาไปอยู่
กินจนมาตลอดแล้ว
<laughs> กินหลายเลยเนาะ
สดๆมือนั้นเสียอย่างนึงมันจูบบอกก็อยากออกเนื้อปูนะ
อืม
อืมมันสด
มันสดไงอืม
นึ่ง ต้องนึ่งเนาะ
อืมตรงนึง
อืม แต่ถ้าเราจะมาตำเราต้อง
จะประมาณนี้เด้ออารมณ์กินตำปู ปูดอง
จิ๊ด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 
อืมข้ามใหญ่ๆเอา เหลาปู
อืม จัดไปก้ามนะก้ามพวกไง
อืม
เนื้อแน่นฮะ
กินไปก็จะซีดไป อารมณ์ประมาณนี้เด้อ มันเผ็ดเนาะ มัน
มันพาทั้ง
บ่กล้ากินโหระพาเลย
มันพาทั้งเพชร
โหระพามันเผ็ด
แน่นๆไปมือหนึ่ง
อืม
มาต้องกินเข้าปาก
แสงบ่ให้ปานใดอีมือนี่ก็เป็นมืด
เป็นอย่างเน้นแซ่บ
ตั้งใจนะ
ๆช่วงนี้เพิ่นเกี่ยวกับงานกันเด้เนาะ
เกี่ยวข้าว ชุดสุดท้ายแล้วหมดนี่แล้วก็แล้วแหละบัดนี้ บ่มี
ปลุกเลยบ้านอ่ะ
เออ
บางปีก็ เดือนธันวาพู้นจั่งแล้วบางปีก็แล้วไว
ปีนี้เรือไวอยู่
มันบ่มี
เร็วไวปีนี้ เย็นเบิดดู แซ่บ กินไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า นั่งอยู่อินเนี่ยบ่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงพุ่นแหละตอนนี้กินไปแล้ว40 นาทีแล้ว
จะเดี๋ยวรถเหนือมาเลย
เปิดออกมา
มีหมอลำด้วย
โอ้ยไอติมมันนี่ค่ะ เอาบอกเกณฑ์ลาพี่น้องเลยจ้ะมื้อนี้บ่ได้พาไปทางใด ไอเวียงเฮือนนะมื้อนี้เนาะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า